อีหยังก่อนไม่ยังไม่สวยก่อนเช็ด
ฮะ
อีหยังก่อน
กระดองหีหัก
แปลว่าอีหยังมันหมายความว่าไง
เอา กินแล้วเข้าไปแล้วไปทางเขาเนาะ
โอ้เตี้ย
กระดองหีหัก
ผสมกัน
เออ
สาวหน่อยตกเตียง
ของของอาจารย์พิง
สาวน้อยตกเตียงคือหยัง
เอาก็กินเข้าไปก็ เฮ็ดหลายจน
เออ
ใส่เลย
เออครับครับครับ
กระดองหีหักสิ มันเจอแรกมาท่าบ่ คือว่าแบบ เออนั่นแหละ
อาจารย์กินยังได้เนี่ยกินเบียร์น้ำพออพันวัน เบาๆเย็น
เอาละ
กินอะไรนี่
ๆติ ติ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 
อาจารย์ใหญ่
โอ้เชื่อใจ
เชื่อแล้ว
เอาเลยนะ ยก
พอแล้วไป
จัดไปอย่าให้เสีย
พอเช่นแล้วไป
ขอวิเชษไปอาบน้ำ
แบบน้ำ
คนไหนไล่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
พอขึ้นแย่งไปคือไทย
ว่าให้ขี่รถน้ำเด้ตีมาอาบน้ำตีเพื่อเด็ด
เขาใจครับคิดอะไร
ไปเอารอรอรออยู่
หอม
นี่มันก็ได้
คิดถ้าเป็นได้หน่อยเนาะ
สมัยตะกอนมันนั่นบ่หลายก็เลยแซ่บ
เพิ่นทุบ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 เป็นแปรๆแล้วตากตากไว้ในกระด้งไหม มันปิ้งกินกับเขา
ไปวันนี้ เอาช่วยวันนี้
แซ่บแล้วใช้กระด้ง
ใครใครกินกิน
แม่สมัยกี้เนี่ยมันไปกินมันแซ่บ
ปลาไหลนี่ไหม
แต่ก่อนปลาไหลมันตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
ทุบเปๆไหม
ครับ
แค่ออกกับทุบทุบ
กูมือนี่มันหน่อยลงหน่อยลงปลาไหล
ทุบเปๆดิ มือหนึ่งได้
ตัวซ้ำนี่ก้อยก็มี
ใส่เบ็ดได้ว่ามัน โอ้ ว่าจะเป็นโรคนี่คือตกนี่เนาะอะไรนี่
หาหน้ามัน
หาผู้กินกับบ่มีได้บัด
มันใส่เบ็ดจนเบ็ดหักหักเนาะเอาเกือบบ่ได้
อยู่หัน พ่อเราบ่กินลูกก็เลยเป็นยา
อย่าง
หัวกุ้ง
จ้า
อาลาบกุ้งหลายๆเส้นหลายๆมีคนกินของมัน
มาสมกรรมกุ้ง กุ้งมัน
ไหล
กินแล้วแล้ว
อะไรนะของยางนะ
ยัง
ไปไก่เมียมาได้เด้
ลาบปลาไหลมาพาแล้ว
ถ่ายรูปเลยมั้ง
นี่มันเฮ็ดอะไรกัน
เมียว่าได้อยู่ได้นอนนี่กันกิน
มันใส่ มันใส่ยังหายเลยวะ บ่ได้กินบ่ได้ยืยบ่ได้นอนมันใส่
อยู่ได้นอนได้กินเข้าไปไก่เนี่ย
ใส่ยังหายเลย
ใส่ไปแทน
ไข่มันจม
เนี่ย ใส่อย่างเดียวเลย
ใส่อย่างเดียว
กินแล้วก็ไป บนเพื่องคุณ
เออ
มันแล้วเด้อร้อยห้าสิบนี่
คันว่าไปแล้วเมืองเสร็จแล้วเมื่อมือ
เขียนว่าเด้อสิ ได้กิน หน้าเป็นละง่วน่ะสิ
ครับ
เจ้าของปอดแล้ว
แต่ของกินแล้วก็ง่วงยังบ่ได้กินนี่ไป คืออาหารหุ่นลิฟ
เจ้าของปอดเมียแล้วว่ามีปัญหาแล้ว
เจ้ากินหมดละพี่นะพี่สัง
ฮะ
เจ้ากินหมดละ
ยัง
เจ้าเขียนมา
บ่เมียให้ เมียค่อนข้างหวงตัว
เมียเปล่าไป เมียตายแล้วเมียเปล่า
ไอ้พญาท่องสุดยอดได้เจ้าของร้านลาบไปครับ
เขาหวงยังไง ทำตัวให้เขาหวงเนาะ
หน้า
ทำตัวสองแง่สองงาม
หน้าตาตูก็ไม่เป็นแต่หัวก็เป็นได้เบิ้งเบิ้งได้เบียงหัวก็งอก ข้างกระย่านพุ่งพุ่งกระยื่น พุ่งกระยื่นออกมาสามเดือนเลยคู่จูบไหม
พฤติกรรมแม่หมดหนาไว้ว่างใจนะพี่นักว่า
อ๋อ
พฤติกรรมของบ้าน
ไอ้โตเป็นในบุช
การ
เนี่ยแล้วว่า
การใช้ค่ารมนี่เป็นส่วนหนึ่งของชมสชุมชนสัมพันธ์
นั่นแหละ
เนื่องจากว่าหน้าตาเฮาบ่ให้เฮาต้องใส่คำเบาเอา
โตนี่มีปัญหาในช่วงนี้
เฮาต้องใส่คำเบาคำจาเอา
ไปเบิ่งในเฟซ ไปซองมึงในเฟซ
ว่านั่นมันลงไปอ่ะไปนั่ง กินเหล้ากินกันแท้กันไป
เย่ขอไปเบิ่งในเฟซ
เอาเดี๋ยวเบิ่ง
มาบอกนะว่ามันเย่หัวเนี่ย
เออว่า
เออลองสังเกตดูเนี่ย คนเข้ามาเนี่ยมีผู้หญิงทั้งนั้นเลย
เออ
เย่ไปน้ำสือเบิ่งผู้ลังคนกับผมมีผัวแมวสั่น
เออ
ห้างแม่ใหม่ทั้งนั้นเหมือนกันว่า มันเป็นอีหลีไปนั่งอีหลีแล้วสั่นว่า
เอออ่างแต่ว่าชมสชมส
เออผมสงสัยตัวนะผมมาตัว
ยังบ่ขาด
ช่วงนี้เขาอบรมเนี่ยอันอันพวกกองดอลลาร์เขาอบรมไอ้ ข้าวตะบุญไหมว่าเจ๊ งบประมาณตกลงมา
ไหนก็มีแต่ว่ากลับคำกลับคำหน้านอนหน้าสั่นว่าบอกเขามาบ้านได้เดียว
ครับ แจ้งข่าวอาชญากรรมประจำตำบลไอ้ของโยอันสารคามนี่ไอ้สพละห้าสิบคน
สพละห้าสิบคน
ครับ
ไปยัง
ไปสร้างไปสร้างพายแน่พายแน่พาเล่นนี่
เพราะว่าเราว่าอย่าข่อยเมื่อกี้เราข่อยจะลง ยูทูบ บ่เด้อดิเด้อ
โอ้ยอย่าว่ากันเลย
มันบ่มีหยังได้หรอพอท้องบ่มีหยังดอก
ยังพ่อให้ยังดีเด้
โอ้ยมาดูแท้คุณทั้งจริงมึงกล่องให้มึงกล่องพ่อ
อันนี้จุครับผมใช้จุ
เปิดกรีดไปเดี๋ยว
ตั้ง
ชั่วโมงสองชั่วโมงไปต้องไปตัก
เนี่ยเขาเป็นคนมักใส่เผ็ดเนาะเนี่ยยีซ่อนเนี่ย
โอ้ยครับ อัศจรรย์นั่น
เห็นไหมนี่หน้าตาสิกับใส่เผ็ดหาอยู่หากินเนี่ย
สมมติว่ามีไผไปผมก็เอากินก้อนแหละไปเกี่ยวเบ็ดกับเสียบไปข้าวเดียวก็ตามตามตาม
นั่นแหละ ยินดี
โอ้ยกินดีพอทุกอย่าง
น้ำรถนี่เร็วสุดเลย
โดยพ่อนานี่ครับโดย
เหยียบหลังมัน เบ็ดเบอร์ดีน้อยน่ะ
โดยพ่อนานี่ครับ นานี่มันเป็น ป่ามันบ่ค่อยมีอาหารธรรมชาติเป็นช่วงที่ เข้ากินซ่อนไปเกี่ยวข้าวเดียวก็ตามแล้ว ให้ไทยบ้านมันเข้าใจว่า วิถีชีวิตแบบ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 พ่อเพียงแบบนี้เฮ็ดจังไดเนี่ย
เครื่องเครื่องนั้นห้าร้อยสินี่นั่งเนี่ย
ห้าร้อยกว่าบาทครับแม่ น้องมันเฮ็ดน้อง เป็นสร้างไฟฟ้า แมงกีซ้อนชุดดักแมงกีซ้อน อีดมันขึ้นน่ะนะ
มันบินมาก
มันกับบุ่มบั่มบุ่มบั่มมาก
เปิดเทป ยูทูบ เปิดเลย
แม่นครับแม่น
อยู่บ้านเขาเอาบักไอ้งาบัก ข้าวตัวลากเอา ลาก
เวลาขวดหน่อยไว้ล่ะ
ขึ้นมาบัดนี้
ขวดหน่อยบ่ จะกินดิบมาขวดหน่อยบ่
ขวดยังไงก็ได้
หัวโลด
เปิดเปิดยูทูบเอาเปิดยูทูบ
ตะไคร้ปากหมกอีลุ่มมุ่นเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวผม
ตุ้ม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 
เขาไปห่างเขาไปต่อ
เขาก็ไปต่อตุ้ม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 อยู่หน้าแหละกูเห็นอยู่หน้ามันไม่เห็นอัน เห็ดอันหั่งอยู่หน้ากูหลายตัวอยู่ว่ามันก็ไปต่อคืนเดียวเนี่ยแปดตัวเก้าตัวของเรามันแบ่งให้อาจารย์ครับอาจารย์คาคาหน้า เนี่ยตุ้ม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 อยู่มันมือเล่นละ ได้
คันเนื้อคันว่าไผว่าแซ่บเนี่ยเพื่อแพทย์เด้อ
ไปพบอยู่
พบเมียก่อนบ่ได้เตี๋ยเครียด
อาการดีกัน
ให้เมียวินิจฉัยก่อนเด้อบ้าน
มื้อนี้คือกันว่าทาก็เมื่อวาน เมื่อวานว่ามันทำคนเอาคนถึกมา
ว่านไปใส่ดิ
เมื่อวานไม่ใส่วัน มันกินสิเหลืออยู่
เอาเป็นห่วงว่า
เบิด ไว้พร้อมกันมูรับสามเอา ผมกวักเอา ขวดที่สองนี่ว่าเริ่มมีอาการแล้ว
สิ้นมือ
บ่ลำไร
จะได้บัดพ่อจะได้บัด
มันคิดความหัวหรือจังไหนอีเดี๋ยวขึ้นไปนอนกันหัวสิ
ไหว อยู่น้ำกันนี่กินจนหูจักกันนั่นดิ ขวดขวดแรกก็ยังดักขวดสองกันละ
สองคน
เริ่มแล้ว
กินเหล้าสองขวดไหม
สองขวดขวดกับแค่เทีย
สิทธิ์วัดพ่อที่หายากที่สุดเนี่ย ผมผมโลกว่าเห็นว่ามันตายแล้วหาจังไหนไม่เห็นไปอยู่ใส่กับพี่สังอ่ะ ไปอยู่ใส่ว่าเฉียดว่า
กินเหล้าสองคนไหมสองไอ้
เท่านั้นเมียเมียมี
เออ ส่วนนั้นมีเมีย
เออเมียนี่เราก็เลย
เลยยาก
เลยยากเลย
ออกบ้านยาก
เมียมีเนี่ยออกบ้านง่ายง่ายนะ แล้วเมียเฝ้าบ้าน
แม่บ้านเราเสียแล้ว
มีผู้เฝ้าบ้านดิ
เหลือแต่ลูกลูกชายสองคน ลูกชายก็เฮ็ดเฮ็ดงานมาแล้วล่ะ
ลงความเห็นว่ามันตายแล้วเนาะ
เนี่ยไอ้น้อยน่ะ
เออน้ำหากันเนาะ
เออ คนบ้านดอนบานอันสารคามไปได้เมียอยู่อุบลมันก็หายากอยู่แล้ว
อยู่ไก่ไข่เนาะอยู่
อยู่บ้านบ้านดอนหวานเฮานี่บ่
บ้านเล่านาด บ้านเล่านาด
บ้านเราหนาด
อยู่บ้านเราหนาด
โอ้
ไปอยู่บนมาเนี่ย
ไปอยู่บน
ไปนำเมีย
อยู่อำเภอเมืองล่ะ
เออ
อยู่
อยู่แถวบ้านเด้อ
ตำบลหัวเรือ อยู่บน
เปิ้นเอ้หมองเจ้าดูนั่นจับประจำแต่ย่ำไปย่ำไปหาลูกชายจับความเร็ว
หัวเรือบ่ค่อยจับค่อยจับอยู่ตำบลเกาะเอตัว
เออเออก็ก็เอ
ก็เอ
เกาะเอเกาะเอนี่จะจำแต่แรกบ่เห็นกล้อง
จับรถสนุกกัน
จับแต่คันนี้ละ
ก็จอบ
แต่ว่า
จำ
หนึ่งแปดเก้า
นี่คือออกหนาวตาเนาะ
เออเยี่ยมเยี่ยม
ออกแล้ว
ไม่ออกคำผม
ขึ้นออกแล้วขึ้นออกแล้ว
ไม่ออกคำของ
สายบินแถวบ้านเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออสายบินน้ำอาจารย์สุบรรณ
บ้านบ้านบ้านไผ่กล้วย
สุวรรณเถอะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันขึ้นวัด
ยังอยู่เดี๋ยวนี้
เงิน
เราสิบินของเฮานี่สิบินลงมา
สิบินสิสิสิบินลงลงมา
ขึ้นออกแล้วขึ้นออกแล้ว
พ่วงใหญ่พ่วงเพชร
อ๋อ
เรื่องที่เอาออกไปไป
สวนทางครับสายหลวงพ่อ
ไปนาน
สวนทางกับฝ่ายหลวงพ่อสิริ
ตลาดสดนะ
หลวงพ่อสิริเขาสิออกชนประทะเอ้ยออกกันออกทางวัดว่า ไปเอียงก็
บักตรงลงไปลงไป
บักพ่น
แล้ว
เลี้ยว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 
บ่บ่บ่บ้านดอกกล้วยเนี่ยบ้านดอกกล้วยนี่จะเป็นขาของกันวัดโพธิ์ศรี
แมนครับ สายหลวงปู่
สายหลวงปู่บิน
สายผมครับสายผมสายผม
มันมันมันจะมาสวนกันนิด
อ่าไม่สวนกันครับสวนกันสวนกันอยู่ป้ากล้วยนะ
เออป้ากล้วยแล้วเนี่ย
แมน
ป้ากล้วย
สวนกันอยู่
ครับแมนครับสวนกันอยู่ป้ากล้วย
วัดนาคผ่านมาเกี่ยวบ่วัดนาค
ทั้งนี้ก็จะโค้งขึ้นมานานมุมสี่แยกใช่
แมนครับ
เพราะว่าเจอกันเมื่อไรมันต้องคัดแขวเสียกัน
สวนกันอยู่ป้ากล้วยออกข้างนี้
น้อย
ทั้งญาติขนมทั้งญาติไข่ทั้งญาติผู้สาวเตี่ย
ย่าปิดตัวนี่สิไปเอาปิดตัวแต่ย่ายย่ายบัวเก็บ ย่ายบัวเก็บ
มันนี่ขาบเกี่ยวกันวัดมหาชัยครับวัดเขาเนี่ยมันนี่ขาบเกี่ยวกันซอย
ไปหมดแล้ว
ซอยขนมจีนอ่ะซอยไอ้ปิโตเขาเนี่ยมันนี่ขาบเกี่ยวกัน
ฮะ
เอาเลยช่วงนั้นแหละครับได้โอกาสกินกินครับกินข้าวฮ้อนๆครับ ใส่กรอกย่างย่างทุกมืออิ่มเพราะถ้าขึ้นศาลาผมบ่เคยขึ้นเนี่ยศาลา เอาหน่อยผมบ่ขึ้นศาลาบอกว่าครับผมบ่ชันนะผมอิ่มแล้ว หลวงพ่อประจำทำไปล่างบาตรให้หลวงพ่อจบผมเคยไป อยู่วันพ่อ บ่เคยไปเจ้าผม
ป้ากล้วยเป็นบ้านเท้าเนาเนี่ย
อืม ปากกล้วย ท้ายรถเนี่ยท้ายรถตอนนี้ท้ายรถ
พอแล้วพอแล้วน้ำ หาปลานี่
พูดอะไร
หลายตาย
ของผม บ่เห็นแม่ของผมท้าย
พอขาดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขาดพอขาดร่อง ของฝากจากเจ้าภาพพ่อใหญ่อ่อนตา
ไอ้ของร่องที่ไหน
ป่าอยู่นี่ว่ามัน ร้อยโลบ่ได้ดิเสียบ่นี่ เจ็บร่างนี่
ทั้งล่างนั่นมันวะ
เออ
ล่างหาสิบโลเนาะบ่ลอยเองนี่
กินทั้งห่อ
อ๋อ
เอาตั้งแล้วตั้งวิดีโอแล้วจ้ะ เอาตั้งแล้ว
โอ้คักแน่เนาะ
เสียได้
ไม่ไม่ไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายรูป
เจ้าภาพ เจ้าภาพไปขอบคุณให้ไอ้ผู้ให้ขอบคุณ
เอาเข้าไปเจ้าภาพมานี่ค่ะ อ้าว
ขอบคุณเนี่ย ครับ วันนี้ ผมในนามตัวแทนเพื่อนมจร ก็ ขอบคุณท่านผู้ผู้กอง ผู้บวชออตากับคุณนาย
คุณนายพร
และครอบครัวทุกคน ก็ที่ เป็นเจ้าภาพสถานที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเรารู้สึกว่ามีความประทับใจอย่างมากนะครับ แล้วก็ได้รับความในการดูแลอย่างเต็มที่เลยนะครับ ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะ ตอบแทนบุญคุณ ก็ ขอให้ท่านผู้หมวดอ่อนตากับ คุณนายจงมีความสุขความเจริญพร้อมครอบครัวนะครับ
มีเงินไหลมาเทมา
เป็นที่รักๆของเพื่อนทุกคน นะครับของมจรเราแล้วก็ไปมาหาสู่กัน มีอะไรก็บอกกล่าวกันนะครับ ก็พวกเราก็จะรักแล้วก็ ดูแลกันตลอดไปครับ ขอให้มีความเจริญ
ครับ โอ้อีกอีกห้าปี อีกห้าปีหันข่อยมาตายข่อยสิมาเอง
จะหาปีมากกว่ากันไร
โอ้ยเจ้าหาปีเถอะเว้ย
เอาที่เดิมเอาที่เดิม